โปรเจกต์หก เคสสตัดดี้โปรเจกต์ ทีมห้า กรณีศึกษาบริษัทน้ำตาลท่ามะกา จำกัด อธิบายเหตุการณ์ บริษัทน้ำตาลท่ามะกา จำกัด ปัญหาที่พบคือ เรื่องการแจกสลิปเงินเดือนให้แก่พนักงานในแต่ละเดือน ก่อนจะถึงสิ้นเดือนของทุกเดือน ทางแผนกบุคคลจะต้องปริ้นใบสลิปเงินเดือนให้พนักงานทุกคน ซึ่งสลิปที่ปริ้นออกมาจะติดกันเป็นแผ่นยาวๆ และจะต้องมาฉีกใบสลิปออกเป็นของแต่ละคน โดยห้ามขาดแม้แต่น้อย เป็นกฎจากทางบริษัท ถ้าขาดต้องปริ้นใบใหม่ทันที พอปริ้นออกมาแล้วจะต้องฉีกใบสลิปและแยกตามแผนกตามรายชื่อพนักงาน พอแยกเสร็จก็นำไปเตรียมแจกจ่ายให้พนักงานหลังเลิกงาน โดยการทำใบสลิปต้องมาปริ้นมาฉีกและมาแยกแผนก ทำให้สิ้นเปลืองเวลาเนื่องจากบริษัทน้ำตาลท่ามะกา จำกัด มีพนักงานถึง สี่ร้อยเก้าสิบ คน จะต้องมาคอยแยกคอยแจกให้ทุกคน ทำให้เกิดความไม่เป็นระเบียบ พอพนักงานจะเดินมาเป็นกลุ่ม แย่งกันเข้ามารับใบสลิปเงินเดือน ทำให้เกิดการแจกผิดชื่อบ้างในบางคน จนเกิดความวุ่นวาย เป็นวิธีที่สิ้นเปลืองเวลาและยุ่งยากล่าช้า พนักงานแผนกบุคคลมีจำนวนน้อย งานล้นมือ แทนที่จะเอาเวลาไปทำงานในส่วนอื่น แต่ต้องมานั่งแยกสลิปเงินเดือน สิ้นเปลืองเวลาเป็นอย่างมาก การแก้ไขปัญหา จากปัญหาดังกล่าวพบว่าบริษัทน้ำตาลท่ามะกา จำกัด มีพนักงานถึง สี่ร้อยเก้าสิบ คน พนักงานแผนกบุคคลต้องคอยแยกคอยแจกใบสลิปเงินเดือนให้ทุกคน ทำให้เกิดความไม่เป็นระเบียบ พอพนักงานจะเดินมาเป็นกลุ่ม แย่งกันเข้ามารับใบสลิปเงินเดือน เกิดการแจกผิดชื่อบ้างในบางคน จนเกิดความวุ่นวาย การแก้ไขปัญหาจึงได้ให้พนักงานเข้าแถวตามรายชื่อแต่ละแผนก และให้มารับสลิปเงินเดือนทีละแผนก เพื่อให้เกิดการแจกใบสลิปเงินเดือน มีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้น และมีประกาศสรรหาบุคลากรเข้ามาทำงานในแผนกบุคคล เพื่อให้เพียงพอต่อการทำงาน เนื่องจากพนักงานบุคคลมีจำนวนน้อย มีการทำงานที่ล่าช้า ส่งผลต่องานแผนกอื่นๆด้วย ผลการแก้ไขปัญหา ทำให้เกิดการแจกจ่ายสลิปเงินเดือนที่มีความถูกต้อง มีการทำงานที่เป็นระเบียบมากขึ้น ออกแบบแนวทางการแก้ไขปัญหาใหม่ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ปัจจุบันมีโปรแกรมเงินเดือนและแอปพลิเคชันต่างๆ ที่สามารถออกสลิปเงินเดือนในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ อี เพย์ Slip ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกให้กับพนักงานฝ่ายทรัพยากรบุคคลหรือ เอช อาร์ ให้ไม่ต้องคอยพิมพ์เอกสารออกมาแจกให้พนักงานทีละคน ลดความเสี่ยงที่พนักงานคนอื่นจะทราบข้อมูล อีกทั้งพนักงานยังสามารถเข้าไปดูสลิปเงินเดือนได้ง่ายขึ้น ผ่านทางอีเมลของตนเอง หรือทางระบบที่บริษัทได้จัดตั้งไว้ ซึ่งหลายธนาคารก็ให้การยอมรับสลิปเงินเดือนในรูปแบบนี้